สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ คุณลูกค้าคนพิเศษของเราเนี่ยมาไกลจากชัยภูมิใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูรถเนี่ยก็คือตัดสินใจซื้อเลยเนาะและหญิง
ค่ะจากชัยภูมิ ค่ะ ก็คือ เอ่อ
ขออนุญาตให้คุณแม่พูดถึงความรู้สึกนิดนึงว่ามาดูรถแล้วเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ ค่ะ ก็ อ่า ก็หามาเยอะค่ะ หาหา
ค่ะ
หามาเยอะ เพราะว่าลูกชายเป็นคนหาเนาะ อ่า ลูกชายคือ อ่า เสี่ยนนท์ เสี่ยบอสโจ
ค่ะ
ลำเพลิน Official เนาะ เขามีช่อง
ค่ะ
YouTube เนาะ ก็อยากได้รถไปใช้
ค่ะ
ก็แต่หารถสภาพดี
ค่ะ
หารถ อ่า ไมล์น้อย หารถสภาพที่แบบไม่เคยชนอะไร พอ
ค่ะ
ไปเจอในเพจ พอเจอในเพจก็อยากขอดู ก็เลยมาดูที่
อ๋อ
ที่เต็นท์เนี่ยเนาะ
มาดูของจริง สิบเก้า
อ่าสิบเก้าโพธิ์ศรีทองค่ะ
โพธิ์สีทอง <chuckles>
ก็มาเห็นแล้วแบบ
ใช่
อ่า ประทับใจ
หนีสภาพไม่ออกด้วย <chuckles>
เอ่อสสภาพหนีไม่ออก ราคาก็ อ่า พอ
ต่อรองได้
อ่า พอต่อรองกันได้
<chuckles>
ก็พอไปได้ ก็เลยตัดสินใจว่า
ค่ะ
เออ รับเต็นท์นี้แหละ เขาก็เจ้าของเต็นท์ก็รับประกันทุกอย่างเลยนะคะ
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
จ้า รับประกันเลยว่าที่โฆษณาไปเนี่ยคือแท้ทั้งหมด
จ้ะ
ไม่แท้
ค่ะ
อ่า สีเดิมไม่ชนหนักอะไรเขาก็
ใช่
อ่า ตามนี้ก็คือทำใบสัญญาให้ด้วยว่า อ่า แท้ทุกอย่าง
ใช่ลงรับประกันให้หมดเลย
อ่าก็ประทับใจ
เพราะว่าจริงๆ
จ้า
คุณพ่อคุณแม่เองก็มีความรู้เรื่องรถอยู่แล้ว เพราะว่าเคยทำรถมือสองอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อย่างเสี่ยนนท์กับพ่อกับแม่เนี่ยคือเป็นทำเต็นท์รถมาก่อน ก็เลยดูรถ
อ๋อ ดูรถขาดอยู่แล้ว <chuckles>
ไม่ยาก <laughs> ดูรถไม่ยาก เพราะว่าเมื่อก่อนทำเต็นท์รถอยู่ แต่ตอนนี้ อ่า มาเป็น อ่า ทำ เดี๋ยวขอพูดเรื่องอาชีพเนาะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
พอดีลูกชายนะคะ เสี่ยนนท์ เสี่ยบอสโจลำเพลิน Official
ค่ะ
ก็ทำช่อง YouTube อยู่ ตอนนี้มีคนติดตามเกือบสี่แสนแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าติดตามเยอะกว่าหญิงอีก <chuckles>
<laughs> แล้วก็ อ่า เขาทำเวทีแสงสีเสียงให้กับวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนที่จะมาเป็นช่องเนี่ย
ค่ะ
เขา เขาทำอยู่กับ อ่า เพื่อนเนาะ อ่า
ค่ะ
บอสโจ บอสโจเป็นเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไงก็ฝากติดตามช่วง
อืม อืม
อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะอีกช่องหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
แล้วแม่ก็ทำ ตอนนี้แม่ทำธุรกิจเสื้อผ้านะคะ
เสื้อผ้า
อ่า ตัดเย็บเสื้อผ้า ตัดเย็บเสื้อผ้า อ่า เสื้อยืด อ่า เป็น เป็นร้านเสื้อยืดราคาถูก
ค่ะ
ดีแต่ถูกผ้าดีค่ะ เริ่มต้นที่ตัวละ อ่า สามสิบแปดบาทเท่านั้นเอง
สั่งสกรีนได้เลย ใครอยากได้สกรีนก็คุณแม่แจ้งเบอร์โทรได้นะคะเผื่อว่าแฟนเพจหญิงมีใครสนใจ
พร้อมสกรีน อ๋อถ้า ค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อแม่นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง สี่ เก้า สาม หก ห้า ค่ะ มีเสื้อ
<chuckles>
แจกเสื้อแถมสำหรับโฆษณาร้าน อ่า วัสดุก่อสร้างร้านปุ๋ยร้านยาเสื้อ โฆษณาทุกชนิดค่ะเชิญได้เลยค่ะ
สั่งสกรีนได้เลยนะคะ ต้องการข้อมูลอะไรก็ทักหาคุณแม่โทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ยังไงแล้ววันนี้หญิงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็คุณพ่อมากๆนะคะที่มาอุดหนุนหญิงเนาะ
ค่ะ จะ ได้ค่ะ รถงานมาอุดหนุนก็รถเนี่ยจะต้องไปใช้ในงานอ่าไปกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไงก็ฝากติดตามอ่า
ค่ะ วงหมอลำ วงนี้ด้วย
ดูนะคะวงนี้ด้วยนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็
ช่องเสียนนท์ Official ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะค่ะแล้วก็อ่าฝากอ่าติดตาม เอฟ ซี อ่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ค่ะ
<laughs> ได้เลยขอบคุณคุณแม่คุณพ่อมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เรียบ